ก็กลับโอเคตอนนี้ก็กลับเข้ามาในแมปนี้ และ แมปที่มีชื่อว่า อืมไม่รู้ ก็เจอหนูแฮะ นี่ฮะชื่อนูนามสกุล เลขท้ายกันละกัน เลขท้ายสี่ตัวละกัน เก้าแปดหนึ่งห้า ไม่เอา
ทำอะไรอ่ะ
นูบนูบเขาอยู่ในห้อง สามทับหนึ่ง อยู่ในชั้นที่สาม โอเค ไอดีถูกต้อง
เน็ตท็อปไปไหนกับฟิว
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้
อยู่บ้านกับใครจ้ะ อาการ แม่ไปใส่หน้า หารถยนต์ไปใส่สะ ที่ไหนแม่คือบ่เห็น อ้าวกับฟิวจะมาไปไหนอ่ะ หืม
ไม่รู้ครับ
แม่ดี
ไม่รู้
หัวเงียบไปเลย ก็ปล่อยอยู่คนเดียว
เขาใส่ หมวกฉลามมา ดูหน่อยสิบัตรประชาชน เลขท้ายสี่ตัว หกศูนย์สามเก้า บัตรประชาชน กัน หมดอายุโอเคยังไม่หมดอายุ คืออยู่ในห้อง สามทับสอง ไอดี เก้าอ๋อ โอเคไปแล้ว
กินข้าวกับอะไรฟิล ฮะ ดูมีอย่างกิน
โอ้คุณคลิกครับ ดูหน่อยสิ โอ้ไม่ให้เดี๋ยว เท่าไหร่ เหมือนที่มาสบัตรประชาชน เลขท้ายสี่ตัว เลขก็คือ
ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะบ้าฟิลอ่ะ กินข้าวกับอะไรไม่มีอะไรกิน
ปลากระป๋องกับแคบหมู
ฮึ อาทาคุอ่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์สอง ห้าแปดเก้าเก้าศูนย์ โอเค เขาอยู่ในห้อง โอเคห้องสองสอง โอเคถูกต้องทั้งหมด มีอาชีพเป็นคนเขียนสกี
เฮ้ยพี่กามา พี่กา
โอ้ ไอ้นี่แปลกๆแล้วนะนั่น ไอดีก็ไม่ถูกต้อง หน้าตาก็ไม่ถูก โอ้ รหัส เบอร์ก็คือ ศูนย์สองศูนย์สี่ ลองโทรไปตามเบอร์ดูสิ อืมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวดูรหัสแป๊บ โอเคศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ลองโทรไปดูหน่อยสิ เดี๋ยวกันนะดู เฮ้เดี๋ยวกันนะหน้าเขาไม่มี ไม่มีลิสต์ ด้วยฮะ ยังไม่หมดอายุ ฮะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวลองโทรไปใหม่ดูซิ มันใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ไปดูหน่อย สี่สองห้าแปดเจ็ด เก้าแปดหนึ่งห้า ไหนดูหน่อย อืมเอาก็ดูหน่อย โอเค นี่ไม่ใช่ นี่ โอเคเลข ไอ ดี card ถูกต้องแฮะ เดี๋ยวก่อนลองโทรไปใหม่ดูก่อนสิ ว่าใช้เบอร์เดียวกันหรือเปล่า ใช้เลขเดียวไม่ใช่เบอร์เดียวกันหรือเปล่า ทุกคนช่วยดูหน่อยว่าใช่เดียวไหม เดี๋ยวกันนะ โอเคคนนี้เขามีตัว เอ็ไม่ใช่ตัว ไม่มี ตัวเอ็ไม่ใช่ เฮ้ ชื่อเหมือนเหมือนกันเลยนี่ ไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้เป็นด็อกเตอร์ตัวนะ โอเค โอ้ รอบนี้เหมือนตัวละครของผม เหมือนจะไม่มีใน list โอเค ชื่อนามสกุลเขาชื่อนี้ ยังไม่หมดอายุ เลข ก็คือ เลข เลข บัตรประชาชนก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าห้าหก โอเคนี่จำไว้ก่อน เออไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคลองมาดู คนนี้เขาเขาอยู่ในห้อง สามทับสี่ โอเคดูหน่อย อืม เขาเป็นแฝดพี่น้องกัน คนหนึ่งเขาก็ชื่อเป็น ประมาณนี้ ชื่อท้ายก็คือเป็นตัวที T O N แอนบิ๊ก คนนี้เขาก็ชื่อประมาณนี้กัน เลขหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เก้า ห้าหก หนึ่ง โอเคถูกต้องฮะ แต่ไม่มีใน list วันนี้แต่ก็ผ่านได้อยู่ ใน list มันไม่มี ใน list ก็พอ อืมคนนี้เหมือนกันเลย โอเค เลขบัตรประชาชนก็คือ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์สอง แปดหก โอเคบัตรประชาชนไม่หมดอายุ เขาอยู่ในห้อง สอนทักษะ อืมประมาณนั้น ก็ดูสิ อืม
ครับผม
ลองโทร
มีเครื่องฟ้าหนึ่งสามห้าบ่ครับ เครื่องฟ้าหนึ่งสามห้ามีอยู่บ่
ศูนย์ สองศูนย์สอง
โอ้ยขายจากบาทอ่ะ
ว่าจะ ห้องอยู่ไหม
ครับขายจากบาท มันตัวเก้าเป็นตัวห้าแสน ฮะ แสนไปปลายนะครับแสนแสน แสนเก้าอยู่อ่ะเอาแสนได้มั้ง
อ่า
แสนเก้าก็ได้
โอเค
ครับ ถ้าจะขายผมก็บอกผม
โอ้ มาอีกแล้ว
จากแล้วเพื่อมีไม่ว่ามีเพิ่มมาแจ้งมาอยู่เนาะ
โอเคเอาละ เขามีอยู่ใน list บัตรประชาชน
แต่ได้คืออยู่รถไฟฮะ
เลขห้องก็คือ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์
ครับครับครับเที่ยวไว้
เลขห้องก็ได้ โอเคเขาอยู่ในห้องสองทับสอง อืมลองโทรตามเบอร์ดูสิ อืม โอ้ ไอดีถูกต้อง ลักษณะหน้าตา ก็ถูกต้อง ภายในประมาณนี้ แต่ เดี๋ยวก่อนเขาไม่ใน list ก็ไม่ใน list อ๋อเขาส่งแล้ว คลิก ชื่อว่าคลิก นามสกุลเขาก็คือคราฟ โอเค ก็ให้ เขาใส่หมวกที่มีเขา ตัว อืมใช่ เขาชื่อว่าจอน ในห้อง สองทับหนึ่ง โอเคยังไม่หมดอายุเลขบัตรประชาชนก็คือ สองแปดสามเจ็ดเจ็ด หนึ่งเก้า โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ไอดีถูกต้องลักษณะ ลักษณะหน้าตาถูกต้อง มีใน list วันนี้ด้วย ก่อนยังไม่ได้โทรถามกับตัวจริงเลย ลองโทร ลองโทรไปที่ตัวจริงดูหน่อยสิ หืม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปใน list
ซื้อรถเกี่ยวอยู่บ่ครับ ซื้อรถเกี่ยวอยู่บ่
นี่ก็เนียนจัด
โอ้ซื้อจากบ้านได้ห้าสิบบาทบ่มีเลย
โอ้
ไปซื้อจากบ้าน
ไปดูหน่อยสิ
เอาเอาราคาไหน
ไม่มีใน list ด้วยฮะ
เจ็ดสิบพัน
ไม่มีใน list ไม่มีใน list ฮะ
โย่หัวรถเต็มเฮือนแล้วบ่หาเจ้าคนอื่นนะ
ประชาชนไม่ถูกต้อง อ๋อ คนนี้เขาชื่อว่า
เดี๋ยวเขาจะขายเห็น
เขาชื่อโอเลน โอเลน
ยังบัว
เด็กต่อ ก็อยู่ในห้อง หนึ่งทับสอง
ที่อุ้มมา พอ พอซื้อแล้วว่าเวลาสั่ง ไหนรถกระสอบเนี่ยขายสองเสีย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งจะขายอะไรอยู่อะขายจะมาฮ้อนหมู
โอเค
มันซื้ออยู่กันสองแสน
ไปดูหน่อยซิว่าตัวจริงอยู่ไหม
เป็นตัวพักอยู่นะสองแสนห้าไปจะขาย
เออ ให้ปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกัน
ว่าแต่น้องก็ยังได้อยู่จ้ะ
โอ้รอบนี้เป็นผู้พัฒนาเกมฮะ
น้องเลย
อืม ก็ประมาณนี้แหละ
โอ้ยแต่น้องบ้านนาเกนะ
บัตรประชาชน
อ้าวพ่อค้าส่งบุรีรัมย์มาเลยจ้ะ
เลขบัตรประชาชนก็คือ เก้า ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก
รถไถเสียก็ว่าซื้ออยู่บ่
โอเคนะ
เอา บ้านดู
ก็อยู่ในห้อง
เจ้ามาส่งเสียงมาก่อน
ก็อยู่ในห้องสามทับสองใช่ไหม โอเค
เจ้าไว้ไหน
ลองโทรตามเบอร์ประมาณนี้ดูสิ ศูนย์สาม
บอกว่าเจ้ามาหลายคนแล้ว
ศูนย์สอง ศูนย์ สามศูนย์สอง โอเค โอ้คุณโลบอก ปล่อยผ่านก็ได้ โอเคครั้งนี้เขา ในลิสต์วันนี้ บัตรประชาชนไม่มีโอเคบัตรประชาชน โอเค ไม่หมดอายุเลขบัตรประชาชนก็คือ หนึ่งแปด หนึ่ง แปด สี่แปดเก้าหกศูนย์ โอเค ก็อยู่ในห้องของ หืม อ๋อ ห้อง อืมลองโทรศัพท์ดูสิ อ๋อโอเค โอเค ไว้ฝากไปเลยแล้วกัน ไว้ เราจับ doppelganger ไปได้ สองตัวแล้วเราก็เพิ่ม ปล่อย doppelganger เข้ามาในนี้ได้สามตัว โอเค คลิปจบ
แล้วเราบอกมาขบวน